ดวงชะตาวาสนาแห่งความโชคดีกำลังจะเข้ามาในชีวิตของท่านแล้ว ตามตำราโบราณโหราศาสตร์ได้กล่าวไว้ว่า ดวงชะตาวาสนาของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ได้เปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้ว ดวงชะตาได้เปลี่ยนแปลงไป ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ ขอสวัสดีทุกท่านที่เลื่อนผ่านมาเห็น และเข้ามารับชมคลิปนี้ด้วย ที่ทุกท่านนั้นได้มาพบเห็นคลิปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ท่านกำลังจะเปิดทรัพย์รับโชค เปิดดวงชะตารับเอาเงินเอาทองเข้ามาในชีวิต เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ซึ่งเป็นความลับของสวรรค์ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น อดีตชาติน่าเหลือเชื่อ เพราะเป็นเหล่าเทพเทวดา แต่สวงสวรรค์ลงมาเกิด เพื่อลงมาสร้างบุญบารมี สร้างบุญญาธิการในโลกมนุษย์ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ตัวของท่านพร้อมแล้วหรือยัง ที่จะเข้าไปรับชมรับฟังคำทำนายสุดจะอาถรรพ์ ให้รีบเช็คด่วน ว่าตัวของท่านนั้นมีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือหรือไม่ เพราะว่าหนึ่งร้อยปีจะมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ สำหรับใครคนใดก็ตาม ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เกิดมาเพื่อที่จะร่ำรวย เกิดมาเพื่อที่จะเป็นเศรษฐี มีแต่เงินมีแต่ทองเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ต่อไปนี้บอกได้เลยว่า ตัวของท่านนั้นจะมีเทพเทวดา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาประทานพรให้แก่ท่าน ต่อจากนี้ไป ดวงชะตาจะเปลี่ยนแปลงไป จากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทอง เพราะจะมีโชคใหญ่กำลังจะเข้ามาเยือน จากการถูกหวย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ และนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เป็นเพราะบุญวาสนา หรือพรหมลิขิต ที่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ได้เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้ เพราะคลิปมีเป็นแสนเป็นล้านคลิป ต่อไปท่านจงตั้งใจฟังให้ดีๆ หรือหาที่สงบสงบฟัง เพราะคลิปนี้นั้น ขอบอกคำเดียวเลยว่า หาดูได้ยากแล้ว คนที่กำลังจะหลุดพ้น จากความยากจนเท่านั้น จึงต้องฟังคลิปนี้ ถ้าอยากให้คำทำนายดีๆแบบนี้ เกิดขึ้นจริงในชีวิต ให้ตัวของท่านนั้น กดแชร์คลิปนี้ออกไป และสิ่งที่ท่านเคยคิด เคยฝัน และเคยปรารถนาไว้ ก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน คำทำนายนี้จะเกิดขึ้นจริงในชีวิตของท่าน หลังจากฟังคลิปนี้จบ ต่อไปเป็นการไขความลับ ที่เป็นตำราโบราณโหราศาสตร์ ที่เป็นคำทำนายที่แม่นที่สุด ที่คนให้ความเคารพและนับถือ ได้ทำนายถึงดวงชะตาวาสนาของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ที่เป็นคำทำนายที่แม่นยำกับทันตาเห็น คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีบุญเก่า เหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษาและคุ้มครอง จึงทำให้ชีวิตแคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ในตำราโบราณโหราศาสตร์ได้บันทึกเอาไว้ว่า ในชาติปางก่อน คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เคยได้ทำบุญถวายสังฆทาน ให้พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนา เมื่อได้ตกลงมาเกิดในชาตินี้ ผลบุญที่ได้ทำมาแต่อดีตชาตินั้น จึงส่งผลทำให้ชีวิตร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย เหลือกินเหลือใช้ เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต พอดวงชะตาของท่านนั้นได้เปิดแล้ว การเงินการงานค้าขาย ไม่ว่าจะหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทอง ไปเสียหมดทุกเรื่อง ทำให้ประสบผลสำเร็จมากกว่าคนอื่นเลยก็ว่าได้ คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่มีบุญวาสนาอันสูงส่ง ในตำราโบราณโหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้อีกว่า ช่วงหนึ่งของชีวิตจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเอ็นดู ให้ความช่วยเหลือ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะนี่คือโชคชะตาฟ้าลิขิตได้ปั้นแต่งขึ้นมาแล้ว ถือว่าเป็นชีวิตพิศวง เพราะว่าช่วงนี้นั้น ถือว่าเป็นช่วงของบุญเก่า เหล่าเทพเทวดากำลังจะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา ทำให้จะได้โชคลาภเงินทอง มหาศาลเข้ามาในชีวิต หากท่านใดก็ตาม ที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น และในตอนนี้ ชีวิตกำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จสักที และยังไม่ได้พบกับความโชคดี หรือโชคลาภเลย แต่อย่าเพิ่งน้อยใจไปเลย ถ้าตัวของท่านนั้นได้ฟังคลิปนี้อยู่ พ่อหมอขอแสดงความยินดีด้วย เพราะตัวของท่านนั้น หลังจากฟังคลิปนี้จบ ดวงชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไป จากหลังมือกลายเป็นฝ่ามือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี ถูกเลขถูกลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งอย่างแน่นอน ในตำราโบราณโหราศาสตร์ ที่ได้บันทึกเอาไว้ว่า ในชาติปางก่อนของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ได้ทำบุญถวายสังฆทาน ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ที่จำศีลภาวนา เมื่อตกลงมาเกิดในชาตินี้ ผลบุญที่ทำมาแต่อดีตชาตินั้น จึงได้ส่งผลให้ชีวิตในวัยกลางคน ของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีทรัพย์สินและเงินทองมากมายมหาศาล โดยการถูกเลขถูกเบอร์ เพราะเป็นช่วงขาขึ้นของชีวิต คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ ถ้าท่านใดมีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือแบบนี้ จงเตรียมตัวกันเอาไว้ให้ดี เพราะว่านับแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้เป็นต้นไป ชีวิตจะพลิกผันอย่างหนัก ใครที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ปีนี้เตรียมตัวร่ำรวยชั่วข้ามคืนกันได้เลย แต่นี้ต่อไปจะมีแต่โชคลาภเงินทองเข้ามาในชีวิต คนที่มีเส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น มาในปีนี้บอกได้เลยว่า ท่านและครอบครัวของท่านนั้นจะหลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวง เส้นกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น ยิ่งเห็นชัดเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่าเป็นการแสดงถึงคนที่มีบุญบารมี คนที่สร้างสมบุญบารมีมาแต่อดีตชาติ หรือเป็นคนที่มีอำนาจมากนั่นเอง และนี่คือห้าเคล็ดลับ ที่จะทำให้ชีวิตของคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือร่ำรวยชั่วข้ามคืน ที่คนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้น อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวมาก่อนก็ตาม ถ้าได้ล่วงรู้ถึงห้าเคล็ดลับนี้แล้ว จะทำให้ชีวิตร่ำรวยถูกเลขถูกเบอร์อย่างเห็นทันตา และชีวิตจะดีขึ้นอย่างก้าวกระโดด ถ้าคนที่มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือนั้นทำตามเคล็ดลับทั้งห้าข้อนี้แล้ว เมื่อทำอะไรลงไป ชีวิตก็จะประสบผลสำเร็จไปซะทุกเรื่อง เงินจะไหลนอง ทองจะไหลมา ค้าขาย หยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกอย่าง เคล็ดลับในข้อที่หนึ่งนั่นก็คือ การรักษาศีลห้า เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้เหล่าเทพเทวดาเชิดชูทำให้เป็นคนที่มีดวงชะตามหาเฮงมหารวย ในเรื่องของเงินเงินทองทอง เคล็ดลับในข้อที่สองนั่นก็คือ การไหว้พระสวดมนต์ก่อนจะนอนในทุกๆคืน เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้เหล่าเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาหนุนนำดวงชะตา จึงทำให้เป็นคนที่มีแต่ความโชคดี ทำให้ถูกเลขถูกเบอร์ เคล็ดลับในข้อที่สามนั่นก็คือ การทำบุญจากการปล่อยสัตว์คืนสู่ธรรมชาติ เคล็ดลับในข้อนี้จะทำให้การเงิน การงานเจริญรุ่งเรือง ค้าขายหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมดทุกเรื่อง เคล็ดลับในข้อที่สี่นั่นก็คือ การให้ทาน การให้ทานนั้นจะทำให้ชีวิตของท่าน หลุดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากตากรรมทั้งหลายทั้งปวง เพราะผลบุญที่ท่านนั้นได้ให้ทานนั้น จะส่งผลให้ท่าน ถูกหวยถูกเบอร์ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอย่างแน่นอน เคล็ดลับในข้อที่ห้านั้นก็คือ การทำบุญอธิษฐาน หาเจ้ากรรมนายเวร การทำบุญอธิษฐานหาเจ้ากรรมนายเวรนั้น จะช่วยลดละความอาฆาตพยาบาท จากเจ้ากรรมนายเวร ที่คอยสุดหลังชีวิต คอยจองกรรมจองเวรท่าน ไม่ให้ชีวิตของท่านนั้นก้าวหน้า ไม่ให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง ซึ่งถ้าท่านทำบุญแผ่เมตตา หาเจ้ากรรมนายเวรก็จะทำให้ความอาฆาตพยาบาทลดลง และจะไม่มีใครสุดรั้งชีวิตของท่านนั้นให้ตกต่ำ และท่านก็จะไม่มีโพยภัยอันตรายใดๆเกิดขึ้นในชีวิต และใครคนใดก็ตาม ที่ฟังคลิปนี้จบแล้ว จงพิมพ์คำว่าสาธุ และพิมพ์ในสิ่งที่ตนเองต้องการ ลงในใต้คอมเมนต์นี้ได้เลย แล้วสิ่งที่ท่านเคยคิด เคยฝัน เคยปรารถนาไว้ มันจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน